ครับ ขณะนี้ก็เป็นการผูกข้อต่อแขน ให้กับผู้ที่เกษียณอายุราชการครับ เพื่อเป็นสิริมงคลครับ เป็นแสดงมุทิตาจิตให้กับอาจารย์นะครับ คุณครูจากโรงเรียนหมากแข้งอยู่อุดรธานีนะครับ เดินทางมาไกลครับ เพื่อมาชมศิลปวัฒนธรรมนะครับ มีแต่คำอวยพรที่เป็นมงคลนะครับ เป็นคำมงคลหายกว่านี้ดีกว่าเฮาขวัญเจ้ามาโฮม ผูกแขนซ้ายให้ขวัญมา ผูกแขนขวาให้ขวัญเต้า ครับผู้ที่เกษียณก็หรือว่าแขกไปไทยมาที่มาทำกิจกรรมนี้ก็มีแต่ความสุขความเจริญครับ ได้กำลังใจกลับไป ทุกคณะนะครับ
แข็งแรงแข็งแรงนะคะ happy happy ได้เที่ยวอย่างสบายอารมณ์
ครับนี่เป็นหัวใจของงานนะครับ ได้มาทำกิจกรรมนะครับ เป็นแสดงมุทิตาจิตแบบประเพณีผู้ไทยครับ มีการฟ้อนบายศรีสู่ขวัญ แล้วก็ผูกข้อต่อแขนครับ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจ ให้กับผู้ที่เกษียณอายุราชการนะครับ ไม่ว่าเกษียณหรือว่าวาระต่างๆก็ สามารถที่จะทำได้นะครับ เนื่องจากในวาระต่างๆก็ลักษณะ คอนเซปต์ แบบนี้โมเดลแบบนี้เลยครับแบบ แบบผู้ไทยผู้ไทยครับ เป็นการแสดงมุทิตาจิตนะครับให้กับคณาจารย์นะครับ คณะที่มาก็เป็น อาจารย์ในสายเดียวกันนะเห็นว่าเป็นสายมสามนะครับ มาจากอุดรนะครับมาไกลมาก ชาวเรณูนครยินดีต้อนรับทุกๆท่านนะครับ ครับ ครับก็ก็นำเสนอ เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากที่ ชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากครับผม